สวัสดีครับผมพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพี่น้องใส่แรงงาน ว่าว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง มื้อนี้ลุงอ้วนมา พิกัดทั้งพี่แหละพี่น้องทั้งบ้าน โพบ้านทงใหญ่ เห็นพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ข้างถนนหนทางนี่ละ โอ้งัวเรางามนี่มีตัวอ้วนวะ มาลุงอ้วนมาขออนุญาตถ่ายทำเพิ่น นำเสนอภาพบรรยากาศพี่น้องคนเลี้ยงงัวพี่น้องน้ำทงน้ำทานี่ละ ข้างถนนหนทาง แล้วว่าถ่ายโลดว่าท่าน ถ้าไปถามซื้อถามเสียงแล้วได้จักอยู่บ้านไหนแท้บุ มันโดนมาทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางเส้นนี้ จำก็บ่ได้ บ้านเมืองเจริญละน้ำโคกน้ำปลาก็เป็นถนนหนทางคอนกรีต เป็นถนนหนทางลาดยางไอ้เบิดเอาเลย โอ้งัวอยู่ดีตัวละเลี้ยงน้ำค้างถนนหนทางก็ได้ เดี๋ยวเจ้าของคนนั่งอยู่พี่ <laughs> ไปถามซื้อถามเสียงก่อนเราอยู่บ้านใดบุ เอาพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่อยู่โพธิ์ท่าเมืองนี่ล่ะ
มาพี่มาพี่พี่น้องเอ้ย อนุญาตถ่ายทำเด้อ
เป็นโพธิ์ท่าเมืองนี่ล่ะ
มันโทษทางเมืองบ่เนี่ย
แม่น
บ้านโพท่าเมือง
ตำบล
ตำบลโพบ่ครับ
ฮะ
ตำบลโพคือตำบลหยัง
ตำบลท่านาลับ
เอ้าโอ้ตำบลทนรับ
แม่นขึ้นบ้านดุงมันติดเขต
บ้านโพทางเมืองเอามันทงไงตัวนี้เนาะมันทงไงว่าแม่นบ่
ทุ่งใหญ่ ฝากไปอีก
มันแม่นสองบ้านบ่ครับ
ทุ่งใหญ่มันเป็นสองหมู่บ้านน่ะทุ่งใหญ่กับโพธิ์ไช
โอ้ มันนั่นกึ่งกลางระหว่างบ้านโพกับบ้านนั่น
ทุ่งใหญ่
ทงไงเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นอาจจะแบ่งแยกกันพี่น้อง แบ่งแยกพัฒนาเป็นบ้านโพ ถาเมืองติ
แม่น
โอ้พ่อใหญ่ยังครับขออนุญาตซื้อเถอะ
พ่อใหญ่ศาสตร์
พ่อใหญ่ศาสตร์ บ้านโพทาเมือง โอ้ตำบลตำบลทอนนาลับ
อืม
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีพี่น้องโอ้เขตต่อเขตพี่น้องเอ้ย เขตต่อเขตกับทางกันหนองคาย เขตอุดรนี่เนี่ยมองลูกวนอยู่เนี่ย เราเลี้ยงงัวอยู่ข้างถนนหนทางเนี่ยจักตัวครับงัวเฮา
แปด
แปดตัว ปีนี้ได้ขายตัวไหมครับนี่
เอาปล่อยออกไปแล้วสาม
สามแล้ววะ
สามแล้ว
โอ้ได้ราคาดีป่ะครับ
โอ้ยสามตัวได้สองได้เศร้าเอ็ด
<laughs> ได้สองหมื่นเอ็ด
ช่วงช่วงนั้นถ้าได้ลงบันไดช่วงช่วง
โอ้แสดงว่า เราขายงัวอยู่
ช่วงหลังปีใหม่น่ะช่วงไอ้ไหน
อืม แสดงว่างัวบ่ทันลงมาแล้วช่วงกันเนาะ
แมน
ไปพี่น้องย่างไปพุ่นจักหน่อย เพิ่นไปใส่ละมูนึงน่ะ บ่มีสิ่งมีของเพิ่นบ่
บ่บ่
ว่าว่าไปลักกินข้าวกินน้ำเพิ่นทางในเวียนใหญ่นี่เฮา <laughs> ข้าตะคุยกันงัวกินข้าวเพิ่น <laughs>
แถวนี้ปลอดภัย
ว่า โอ้เพิ่นบ่ได้ฉีดหวานฉีดยาใครอีหรอกเนาะ โอ้ได้ขายสามตัวดอกติ ขายแต่ช่วงมันนั่นราคาพันลงบ่ได้ติ
กลุ่มผ้าคือมีหน้านี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
อืมช่วงราคางัวยังไข่อยู่ดีเนาะ
เออช่วงนั้นถ้าได้ลงโหมหาบกัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าหัวภาพ แต่ว่าเขาจะว่ากำลังอวยซั่นแม่นบ่สิคือตัวกันสิได้ดูดิ
ลูกแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งก็กับแม่สาวตัวหนึ่งนี่ล่ะ
ว่า ได้เท่าใดก็สองหมื่นเอ็ด
ได้สองหมื่นเหรียญ
เออแสดงได้ค่าราคาดีอยู่ช่วงนั้นเนาะ
แมน
คันขายช่วงนี้บ่ได้ดิ
โอ้ยแล้วเลย
<laughs> กัน ครบหนึ่งกับอันแม่สาวหนึ่งสิได้ประมาณละ หมื่นกว่าๆเท่านี้นะ
หมื่น สุดหมื่นแปดพันเหนียว
เอ่อโคมละเจ็ดพันแปดพัน
สุดหมื่น เออ
โอ้ พี่น้องก็สัญจรเที่ยวดีตัวทางเส้นนี้เนาะ ถือว่าทางดีอยู่ได้นี่
ทางเกษตรพระเจ้าเที่ยว
เข้า
ให้เที่ยวหน้าตลอด
เป็นทาง อืม โอ้อ้วนดีอยู่งัวเราพี่น้องเอ้ย เป็นตัวงัวแดง บ่อยากเปิดราคาขายอีกบ่พี่น้อง
<laughs> นั่งนั่ง
ยังบ่
ละ
บ่อยากยกคอกบ่สนอก ส่วนมากเขาเจ้ายกคอกขายหลายเด้ซุมื้อนี่ มันเป็นจังไดบุเขาเจ้าเบื่อหน่ายนำราคาบ่ท้อใจบ่คือจังไดก็บ่จัก
ท่อท่อน้ำราคานี่ละ
เนาะ
อืม
เราว่าท้อน้ำราคาพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวก็ได้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พากันเปิด ราคาขายยกคอกยกฝูงเบิดบ่ว่าเป็นควายเป็นงัว เริ่มอึดอยากแน่แล้วล่ะมันก็เริ่มเบิดแน่ละควายบ้านๆเฮาก็ได้ เพิ่นอันพ่อค้าเพิ่นเอาไปขายทางกัน ตลาด นัดปุ่นอ่ะ พวกเวียดเขาเอามาเสือเอา ซื้อก็เรียกเอาตาตัวอ้วนดอกว่าตัวจ้อยถ้าคนไทยเลี้ยง ถ้าคนไทยซื้อขายกัน พ่อค้าเวียดเขาเอาซื้อเอา จากย่ามได้จะขึ้นบุราคางัวราคาควายก็ได้ เพราะให้พี่น้องเกษตรกรเพิ่นมีกำลังแรงใจ ในเลี้ยง โอ้สิเลี้ยงงี้เราเนี่ยจะได้เขาเขาคอกเลยที่ครับไม่จังไดนี่
แม่นปล่อยมือละสองชั่วโมง
โอ้สิคือว่าเลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
สองชั่วโมง
กินง่ายอยู่ง่ายอยู่งัวไทยพื้นเมือง งัวไทยกลาง บ่เป็นงัวกระโดดงัวไทยกี่เฮา พองัวเพิ่น
ว่ารุ่นกลาง
เออรุ่นกลางๆกำลังพอดีเลี้ยง บ่น้อยอีหลีบ่ใหญ่อีหลี บ่มีลูกมีไผยังมารบกวนบ่ครับนี่
มันก็มีอยู่แต่ว่าก็รักษาตามอาการ
เบิ่งงัวแล้วมันนั่นสุขภาพดีอยู่ดอกซะเบิ่งมันนั่นนั่นน่ะ
งัวน้อยส่วนมาก
ขนมันเหลี่ยมดีไหม
ส่วนมากงัวน้อยน่ะมันชอบขึ้น
เอ่อเป็นอันโรคตุ่มบ่
เออลำปี
ยังเป็นอยู่ติ
ไม่ว่าเดือนก้อนเนี่ยขึ้นอยู่แห่งเอายาใส่ท่าน
โอ้เขาฉีดยาเองบ่
ยาเม็ดที่โลไม่สิ้นบ้านเฮานี่แหละขึ้นเลย
โอ้โหยาแก้อักเสบ
อยู่ได้ล่ะอาทิตย์เดียวยกอาฟาดได้ล่ะ
ยาแก้อักเสบฮะ ว่า อืม
บ่ได้อันหาหมอก็โอ้มันงัวน้อยบ่มีเข้าเนาะมันจับยาก อันเจเขามาฉีดยามันจับบ่ได้ ลำบากกล้อง
โอ้อันที่อันนี้ประปาบ้านเฮาบ่ครับอันบ้านโพคือบ้าน
เนี่ย บ้านนี่ละ
โพท่าเมือง
ทั่วตามเมืองนี่ละ ประปาไงก็ขึ้นโซ่ไว้ซื้อดอกกัน <laughs> บ่ได้ใช้งาน
อื ม เพราะว่าเหลียวเห็นมันอยู่นี่ก็สอง สองแท่งอยู่พุ่นอีกแท่งหนึ่งพุ่น นั่นประปาหมู่บ้าน
เออนั่นละก็เฮียนก็อยู่หม่องป่ายางละฝากประปาฝากถนนละนี่ยางน้ำ
ว่า โอ้เฮ็ดยางพร้อม ยางจักบาทยางซุมื้อนี่พี่น้อง
สามสิบเอ็ด
โอ้ยางก้อนเฮาเนี่ย
ยางก้อนพักขึ้น
โอ้ก็ได้ดีเดียวเนาะราคายาง
เออไข่ไข่อยู่
ถือว่ายางนี่ราคาดี ผู้ใดมีสวนยางก็สิไข่เนี่ย
มีให้มีผู้เฮ็ดก็อาศัยเลี้ยงงัวเสริมไปนำ
เออ ผู้เลี้ยงงัวนี่ติอุกอังทางเท <laughs> เลี้ยงเสียเวลาผู้ลงคนก็ได้แล้ววะ
อันนี้ให้เฮ็ดก็พอได้เฮ็ดให้นำเขาเจ้าก็ไข่อยู่
อืมตัดหญ้ากับมือละ ผู้งัวหลายกับมือละมันมือละลิตร งัวสิบตัวขึ้น โอ้ใครอยู่เขาเลี้ยงปล่อยธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยพี่น้องทั้งบ้าน พวกถาเมือง โอ้เราอยู่ตำบล ทอนนั้นหลับอำเภอบันดุงพี่น้องไอ้เขียดเนี่ย ลุงอ้วนว่าเป็นตำบลโพ บ้านโพเก่าโพใหม่ทางที่เห็นโมแมน เขียดตัวเขียด อันนี้เป็นสาหลวงบ่ครับนี่สา
แม่นครับ
ที่ยังไง คือเป็นถมดินจึกอยู่นี่
เขาเจ้าขุดกว้างมันก็
อืม
ผู้มันได้สูงขุดเลิกขุดกว้าง
ลุงอ้วนมาสนำเสนอภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยถามข่าวถามข่าวพี่น้องคนเลี้ยงงัว เห็นเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ข้างถนนหนทางคือเลี้ยงง่ายสบายเทวสนุก งัวคือมีแต่โตนอ้วนพี่ๆเทวสนุก ไปจากเปิดราคาขายยกคอกยกฝูงคือ พี่น้องหลายๆคนหลายๆคอกบอกว่า แล้วว่าขายแล้วปีนี้ขายเราสามตัวแล้วภายในเงินสองหมื่นเอ็ดว่าท่าน ซุ่มเหลืออยู่นี่บ่ทันอยากว่าดอกเพราะว่าช่วงนี้มันราคางัวมันถูกแล้วว่ะ เราขายไข่เนี่ยอยู่ขายช่วงเวลา บางต้นปีราคางัวกับพันลงปานนี้ ก็ถือว่าได้ดีอยู่เนาะ ว่า โคมแม่ลูก กับงัวแม่นางหน่อย โอ้ วันนี้มา ทางเขตบ้าน ตำบลทอนารับพี่น้องเขตต่อเขตกับตำบลโพ ทางหนองคายกับทางอุดร มานำเสนอภาพบรรยากาศ พี่น้องคนเลี้ยงงัวอยู่ข้างถนนหนทาง ถามข่าวถามข้าวทั้งเขตนี่เป็นจังไดสนุก ราคางัวราคาควายคือกันบ่ คือกันไปเวิดพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้องเป็นการนำเสนอภาพบรรยากาศถามข่าวถามข้าวพี่น้องคนเลี้ยงงัว ทางตำบลทอนาลับ อำเภอบัดดุงจังหวัดอุดรธานี เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา ให้เดินทางไป นำเสนอภาพบรรยากาศแล้วก็เปิดราคางัวราคาควายพี่น้องผู้เพิ่นสิ ต้องการจะขายงัวขายควายเนาะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย โศกโศกมันมันหาเงินมันเงินหาค่ำมันค่ำ เอาพี่น้อง สิกลับล่าเด้อบาดนี้เด้อสร้างล่านี่ก็เดินทางต่อไปเด้อบาดนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ เป็นบ่เป็น